เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋ามีกระบะ สี่ ประตูของ Toyota Revo มาให้ชมกันอีกแล้วนะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว สองจุดสี่ ตัว G นะคะ ปี สองพันสิบแปด ไมล์ หนึ่งแสนเก้าพัน นะคะ ใครตามหารถราคาไม่ถึง หกแสน ไม่ควรพลาดนะคะ ขอดูคลิปนี้ มองหากระบะสวยๆเดิมๆ เอาไว้ใช้งานไม่ต้องเน้นปีใหม่มากนะคะ แล้วก็เอาแบบสวยๆเดิมๆนะคะ รถเข้าศูนย์ตลอด คันนี้จ๊ะจ๋าแนะนำค่ะ เป็นรถหน่วยงานนะคะ ปลดระวางนะ คันนี้ได้ตัว G ตัว G ตัวนี้ก็จะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆนะคะ ไฟ daylight ครบนะคะ ไฟตัดหมอกครบ โฉมนี้เนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ฟังก์ชันที่ได้มานะ เบาะหนังกุญแจไข กระจังหน้าสี่เหลี่ยมคางหมู แล้วก็ทะเบียนนะคะ หกหกเก้าสองเก้า อุ๊ย ทะเบียนถือว่าสวยนะคะ คันนี้มาพร้อมกระจกมองมุมอับให้นะคะ รถเดิมทั้งคันนะคะ คันนี้สภาพเดิมสวยมาก ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน นะคะ นิดๆนะ อาจจะไม่ถึง เก้าพัน แล้วแต่เครดิตลูกค้า ล้อแม็กสวยๆเดิมๆนะคะ ดิสหน้าดัมหลังนะคะ แม็ก standard เดิมโรงงานนะคะ ได้ยางยี่ห้อมิชลิน แล้วก็เบ้าโช้คกระบอกโช้คอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ ตัวด้านข้างของตัวรถนะคะท่านผู้ชม หรือว่าจะเป็นเหลี่ยมสันด้านข้างเนี่ย สภาพเดิมสวยมากนะคะ ตัว กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ตัว ไฟเลี้ยวมองข้าง แอล อี ดี ก็อยู่ในสภาพเดิมสวยสมบูรณ์แบบนะคะ นี่ ที่เปิดโครเมียมสวยๆใหม่ๆนะคะ ถือว่าสวยเลยนะคะคันนี้นะคะ ได้แอร์หน้าแอร์หลังนะคะ ได้กล้องถอย ครบนะคะ ซึ่งกล้องถอยเนี่ยจะเป็นกล้องถอยมาจากโรงงานนะคะสำหรับโฉมนี้ เพราะว่าเป็นตัว G นะคะ สีบรอนเงินด้วยนะคะ โลโก้ Prerunner สวยๆนะคะ มาพร้อม นะคะ ไฟท้ายสวยๆเดิมๆนะคะ ตัวเบ้าโช้คกระบอกโช้คนะคะ อุ๊ย ตัวนี้ นะคะ ใส่พลาสติกกันโคลนมาให้แล้วค่ะนะคะ ไม่ได้โชว์เปลือยแคสซีนะ แต่ว่าแคสซีเดิมแท้แน่นอนค่ะท่านผู้ชมนะคะ คันนี้นี่ก็ถือว่าได้คุ้มค่าไปได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะท่านผู้ชมนี่สวยนะคะคันนี้ไม่แสนเก้าพันกิโลเมตรนะคะแสนเก้าพันเท่านั้นนะ แล้วคุณลูกค้าคันนี้ถ้าลูกคุณลูกค้าซื้อสดจะหารถไปใช้งานก็ไม่เกินหกแสนแต่ไม่ได้เน้นโฉมใหม่หรือว่าอะไรมาก เอาไปใช้งานเอาเดิมๆไปใช้จนทน คันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะคะท่านผู้ชม คันนี้จ๋าถือว่าคุ้มค่าเลยนะคะ คุ้มราคาด้วยนะคะ สวยจริงๆ เนี่ยโลโก้ตัว G อยู่ชัดเจนคำว่า Hilux Revo นะคะ มาพร้อมกล้องถอยนะคะ ฝาท้ายโครเมียมเดิมๆ ไฟเบรกดวงตาที่สาม โตโยต้าโลโก้ชัดสวยนะคะ ตัวบันไดทางขึ้นนะคะ อยู่ในสภาพเดิมๆ มาดู liner กันบ้าง liner เนี่ยนะคะ liner ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบเหมือนกันนะคะ นี่ยี่ห้อ liner นะคะ นี่ยี่ห้อแบบนี้เลยนะคะ อ่านว่าอะไร ใครอ่านออกบอกจ๋าด้วยนะคะ นะ อ่ะ สะโพกซ้ายสะโพกขวานะคะ น็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะ จ๊ะจ๋าให้ดูให้เน้นความเดิมนะคะ เพราะว่ารถจ๊ะจ๋ารีวิวให้ดูทุกคันเนี่ยสภาพโครงสร้างสวยเดิมนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว G เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ออโต้นะคะ รถเดิมโรงงานทั้งหมด อยากจะใช้งานนะคะ ในระบบการใช้งานก็คือ คุณลูกค้าบรรทุกของได้เดินทางไปไหนมาไหนทางครอบครัวได้ และที่สำคัญราคามันไม่ได้แรง ดูจากสภาพตัวรถกับน้องจ๋ารีวิวนะ ซึ่งมันสอดคล้องกันนะกับไมล์แสนเก้าพันนะคะ นี่ขนาดมาค่ำนะคะ ตัวรถยังเดิมอยู่เลย ยังสวยยังสว่างอยู่เลยนะ เลขตัวถังสวยเดิมนะคะ เลขตัวถังเดิมนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่ารถที่จ๋ารีวิวให้ไปเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะว่ารถจะชนหนักนะคะพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้ เพราะว่าเราขายรถเราเน้นคุณภาพเดิมนะคะ เราขายรถเกรด A เกรดเดียวเท่านั้นนะนี่ดูแผงประตูได้เลยนะ แผงประตู แล้วก็เบาะหนังนะคะ ตัวเบาะเนี่ยเบาะเป็นคุมโทนสีดำนะคะ ภายในเบาะเดิม standard โรงงานกลิ่นนะคะกลิ่นเดิมยังอยู่อยู่เลยนะคะ ลูกค้านะกลิ่นเดิมยังอยู่อยู่เลยไม่มีกลิ่นอับไม่มีกลิ่นเหม็นนะเนี่ยแอร์หลังก็เป็นแอร์ให้ถึงสองตำแหน่งนะคะ ครบจบเลยนะคะท่านผู้ชมตอนที่ป้ายแดงออกมาเนี่ยนะคะ ถือว่าแพงมากค่ะพอสมควรนะสำหรับค่าตัว แต่ตอนนี้ราคาดีแล้วนะคะท่านผู้ชมนะนี่แผงประตูสวยๆสดๆใหม่ๆงดงามมาก ราคาดีราคาสวยราคาเดิมนะคะ นี่แผงประตูสวยสดใหม่นะคะท่านผู้ชมนี่กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้ากระจกออโต้หนึ่งบานนะคะ ปรับไฟฟ้าเรียบร้อย โครงสร้างนะคะ ดูจากตัวน็อตโครงสร้างสภาพสวยเดิมมากค่ะนะคะน็อตไม่มีขยับนะ ดูช่องแอร์ดูความสวยความคม พวงมาลัย multifunction นะคะ ไม่มีชำรุด แล้วก็ตัว G เนี่ยนะคะ เบาะคนขับเนี่ยเขาให้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าแปดทิศทางใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะนี่ไม่มีช้ำไม่มีขาดไม่มีรอยยุบรอยยุ่ยนะ headroom สวยขาวสะอาดค่ะนะคะ มีราวจับบันไดให้ขึ้นนี้ด้วยนะคะสำหรับตัวสูงนะคะ ท่านผู้ชมคนไหนตามหาสนใจแล้วก็ติดตามน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์มานานนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดนานค่ะ ลูกค้าเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ ตัวจริงนะ เดี๋ยวก้มดูเบ้าโช้คนิดนึง ไม่มีผุนะ ช่วงล่างไม่มีผุนะคะ ลูกค้านะ เบ้าโช้คสวยเดิมนี่แม็กทั้งสี่ล้อไม่มีเบียด สภาพโครงสร้างสวยนะคะ กรอบเดิมๆ กระจังหน้าสวยเดิมนะคะ รายละเอียดตัวรถคมชัดทั้งหมดทุกมุม มองมุมไหนก็สวย เพราะว่ารถมันเดิมค่ะลูกค้า จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะคะ เอฟ ซี เนี่ยเดิมขนาดนี้นะคะ น็อตไม่มีขยับนะคะ ตัวเนี่ยรอยเม็ดองเม็ดอาร์คเนี่ยสภาพเดิมนะคะ ดูไม่ยากนะคะ รถดูไม่ยากเลย สภาพสวยเดิมมากนะคะ อ่ะรถจอดอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะกดติดตามนะคะทัก inbox โทรหาน้องจ๊ะจ๋าสายตรงได้เลยน้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสเองนะถ้าไม่สนอ่าถ้าถ้าสงสัยข้อไหนนะคะอยากดูรายละเอียดตรงไหนจุดไหนเพิ่มเติมที่อยากให้น้องจ๋ารีวิวให้ดูคอมเมนต์ present เข้ามาได้เลยนะคะน้องจ๊ะจ๋าบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังเวลามาดูรถตัวจริงหรือว่าจะซื้อออนไลน์กับน้องจ๋าทั่วประเทศเนี่ยนะคะรถน้องจ๋าตรงปกแน่นอนรับประกันนะคะลูกค้าของจ๊ะจ๋าก็คือจองขายซื้อออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคือไม่มาดูรถเลยนะคะติดตามน้องจ๋ามานานอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมอันนี้พูดเรื่องจริงนะนะคะคือซื้อรถกับน้องจ๋าออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยน้องจ๋าก็เตรียมความพร้อมปรับสภาพนะคะเปลี่ยนถ่ายของเหลวต่อภาษีพรบก็เอารถไปส่งลูกค้าเลยนะคะนี่คือความ ที่ลูกค้ามั่นใจแล้วก็ด้วยชื่อเสียงของบริษัทเพชรยนต์นะคะซึ่งของเราก็ก่อตั้งมา ยี่สิบหก ปีแล้วก็ขายรถเดิมเกรด เอ ทั้งหมดเลยนะคะตอนนี้เราก็ไต่ขึ้นอยู่อันดับต้นๆของประเทศเลยนะคะสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโครงสร้างนะคะเครื่องยนต์กันเลยนะคะว่าเดิมขนาดไหนนะคะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะฝาครอบเครื่องเดิมนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีรอยซึมรอยหยดน้ำมันเครื่องนะคะ ตัว สีแต้มมาร์กจากโรงงานครบนะคะ ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะกิ๊บล็อกต่างๆนะคะโครงสร้างสวยเดิมนะคะท่านผู้ชมรายละเอียดตัวรถไม่มีการแก้ไขแน่นอน นะคะ อ่าน็อตฝากระโปรงไม่มีการแก้ไขไม่มีการถอดค่ะ นะคะน็อตไม่มีขยับนะคะฝากระโปรงแท้เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องกลัวนะว่ารถที่น้องจ๋ารีวิวเราจะได้เครื่องยนต์ไม่เดิมเพราะว่าไม่เดิมน้องจ๋าก็ไม่ขายให้ลูกค้าแน่นอนเพราะว่าลูกค้าซื้อรถไปหนึ่งคันลูกค้าไม่ได้ใช้ปีสองปีลูกค้าใช้ในระยะยาวแล้วก็รถคันนี้จะอยู่กับลูกค้ายาวๆลูกค้าก็เอาไปใช้งานต่อได้เลยนะคะรถไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนนะคะน้องก็จ๋าก็ นะคะเป็นเซลล์ที่นี่ก็ซื้อรถที่นี่นะคะทุกคนนะก็ไปสามคันแล้วนะคะลูกค้านะฉนวนกันความร้อนสวยเดิม นะคะใครที่สนใจนะคะตามหารถสวยๆรถยนต์มือสองคุณภาพเกรด เอ อยากได้รถดีๆไว้ใช้งานสักหนึ่งคันน้องจ๊ะจ๋าพร้อมส่งมอบพร้อม support ลูกค้าทั่วประเทศนะคะสนใจทักเข้ามาน้องจ๋าพร้อม support จริงๆนะคะออกรถฟรีดาวน์ได้นะคะออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะขอเพียงไม่ติดแบล็คลิสต์นะ รถเราเนี่ยเรารับประกันอยู่แล้วหลังการขายเรามีบริการหลังการขายเรามี support การหลังการขายนะคะตรงนี้ลูกค้ามั่นใจสบายใจหายห่วงได้เพราะว่าลูกค้าซื้อรถไปต้องได้ของดีนะคะถ้าไม่ได้ของไม่ดีลูกค้าอย่าซื้อนะลูกค้านะะถ้าเปรียบเทียบเรื่องราคาแพงกับไม่แพงนะคะจ๊ะจ๋าไม่ได้แข่งกันเรื่องราคานะคะเอาเรื่องคุณภาพมาคุยกันดีกว่านะคะเพื่อจะได้ใช้งานต่อยาวๆนะคะซื้อมาขายไปนะคะลูกค้าซื้อไปแนะนำเพื่อนญาติมาซื้อต่อนะคะซื้อไปแล้วกลับมาซื้อซ้ำอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เอ็นดูและสนับสนุนน้องจ๊ะจ๋ามาเสมอนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ